จบปัญหาสักทีกับ Netflix ราคาแพง อี เอส Media บริการจำหน่าย Netflix ราคาถูกสุดในประเทศไทยนะครับ แล้วก็แอปพรีเมียมต่างๆอีกมากมาย มีระบบสแกนจ่ายเงินเข้าภายในเสี้ยววิสนใจกดลิงก์ใต้คลิปเลยครับ
โอเคครับ ตอนนี้นะครับผมเราก็จะมาแจกสคริปต์ที่มาใหม่นะครับผม ตัวนี้นะครับผมต้องบอกว่าไม่มีคีย์ครับ ทุกคนสามารถเอาไปเล่นได้เลย ตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นสามนะครับผมที่ได้รับการอัปเดตล่าสุดเลยนะฮะ รับรองครับผมว่าตัวนี้ฟาร์มไวไม่โดนแบนอย่างแน่นอนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันกันนะครับผม และนี่นะครับผมก็คือฟังก์ชันมันนะครับ มี auto ฟาร์มเลเวลนะครับผม มี auto ไก่ตันนะครับ แล้วก็ฟาร์มรอบเกาะนะครับผม ก็จะประมาณนี้ อันนี้มีฟาร์มกล่องเงินด้วยนะครับผม แล้วก็ฟาร์ม bone นะครับ ถือว่าเยอะมากๆนะครับผม ฟาร์มมัดผลนะครับผม แล้วก็ฟาร์มมัดปืนนะฮะ แล้วก็ฟาร์มบอสต่างๆนะครับผม ตรงนี้นะครับผมเป็นแท็บ Setting นะฮะ ก็ปรับตั้งค่าอะไรต่างๆได้หมดเลยนะครับ ส่วนแท็บ item นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการแบบว่าทำหมัดต่างๆนะครับผม แล้วก็หาส่วนประกอบ Material นะครับผม ประมาณนี้เลยนะฮะ ทำดาบได้เยอะมากนะครับผม แล้วก็ทำ fragment ลากกระจกอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ลงดันนะครับผม ตัวนี้สามารถลงดันได้นะฮะ เดี๋ยวในคลิปหน้าครับผม เดี๋ยวพี่จะมาสอนการลงดันนะครับผม ถ้าใครที่ลงไม่เป็น ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ โอเคครับ ตอนนี้ทางเราขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ถ้าใครอยากได้แมปอะไรก็สามารถบอกเราได้นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาแจกในคลิปหน้าครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ทางเราขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี